สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมไอซ์ภัทรวิทย์บุญวัฒน์ พาทุกท่านไปพบกับบุคลากรท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งยึดหลักตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะครับ
ตอนนี้นะผมก็เจอท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังให้อาหารปลาอยู่ทางด้านนู้นฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมเห็นท่านให้อาหารปลาอยู่ ปลาที่มาเนี่ยเป็นปลาที่ท่านเลี้ยงไว้ไหมครับ
อ๋อเป็นปลาธรรมชาตินะฮะไม่ให้คนเข้ามาจับ นะไม่ให้คนเข้ามาจับให้มันอยู่บริเวณนี้
แล้วก็อาหารที่ท่านก็ซื้อเอง
อาหารนี่ซื้อเองครับผมก็จะให้เช้ามื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะนะ
ครับผม แล้วก็ผมเข้ามาในบ้านรู้สึก ร่มรื่น
ครับ
ร่มรื่นจริงแล้วก็ติดชายน้ำด้วย
ครับกิจกรรมหลักหลังจากที่ผมเกษียณมาแล้วนะฮะตั้งจัดตั้งชมรม
ครับ
ชมรมเรียกว่า ชมรมครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผม
หรือชมรมบำนาญนั่นเองนะ
ท่านมีวิธีการยังไงที่ทำให้ ผู้สูงวัย
ครับ
มาเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ
อันนี้อันนี้เราเราเราก็วิธีการเราก็จะรวบรวมคนเราก็โดยการ ให้ แต่ละอำเภอนะซึ่งแต่ละอำเภอเนี่ยสร้างชมรมของอำเภอชมรมบำนาญของแต่ละอำเภอเนี่ยให้เข้มแข็งมีการประชุมกันทุกวันที่สิบห้าของเดือน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะมาเรียกว่ามาคุยกันเรื่องของสวัสดิการก็ดีเรื่องของความเป็นอยู่ก็ดีเรื่องของสุขภาพก็ดีอะไรแล้วแต่
ครับผม
แล้วก็ระดมความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับแล้วก็ช่วยกัน จะทำกิจกรรมอะไรก็ก็ร่วมกันนะครับเพื่อประโยชน์แก่พวกเราเอง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยชอบมากครับเราจะจัดไปเที่ยวต่างๆนะก็จะมีสมาชิกร่วมขบวนการไปเที่ยวโดยออกเงินเองนะ โดยออกเอง
อ๋อ
โดยออกค่าใช้จ่าย
คนที่ไปเที่ยวคือผู้สูงวัย
ก็ผู้สูงวัยก็เนี่ยเราผู้สมาชิกชมรมที่ที่สนใจนะแต่ละครั้งก็จะมี
แล้วแล้วพวก อ๋อในสมาชิก ครับผม
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
นอกจากที่ท่านเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ท่านมีความสามารถในการประพันธ์คำขวัญและเคยได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
ครับผมเคยได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของการ ประกวดคำขวัญ ความจริงผมจบทางเอกด้านสังคมนะไม่ใช่ภาษาไทย
ครับ
แต่ว่า มีความชอบในเรื่องของภาษาไทย นะครับเรื่องของบทกลอนต่างๆนะครับเมื่อสมัยเป็นเด็กๆเป็นลูกชาวนา
ครับ
ผมเคยไปเลี้ยง เลี้ยงควายนะที่กลางทุ่ง ว่างๆผมก็จะร้องลิเก ร้องลิเกให้ควายฟังนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ติดเรื่องของบทเจ้าบทเจ้ากลอนเนี่ย มานะครับจนกระทั่งผมสามารถที่จะผลิตประพันธ์เป็นคำขวัญต่างๆได้ ผมส่งเข้าประกวดเนี่ยในระดับประเทศเนี่ยนะซึ่งหลายคนไม่รู้อ่ะ
ครับ
เป็นการประกวดคำขวัญที่ชิงรางวัล จากประเทศเนี่ยผมได้รับรางวัลมาประมาณสี่สิบกว่ารางวัล รางวัลที่ได้เนี่ยก็มีทั้งเงินสด มีทั้งโล่เกียรติยศมีทั้งใบประกาศนียบัตรนะครับซึ่งมากมายเหลือเกิน แต่ว่าคำขวัญที่ผมมีความภาคภูมิใจมากที่สุดเลย ก็คือคำขวัญที่เกี่ยวกับ รับโล่พระราชทานโล่เกียรติยศจากสมเด็จพระเทพ เนื่องในวันวิสาขบูชา ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะครับ อันนั้นผมไปรับ กับสมเด็จพระเทพที่สนามหลวงนะครับ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากนะครับ ในรางวัลนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะครับที่
ครับสวัสดีครับ
ให้ผมได้มาพูดคุยกับท่านและมาหาความรู้จากท่านแล้วก็ยังท่านยังยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงผมก็ได้รับคำสอนมากมายวันนี้รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำ ในการให้โอกาสผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยผมรู้สึกว่ากิจกรรมที่ดีมากๆทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ไม่เหงามีกิจกรรมอะไรทำสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
และวันนี้ทางสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอยกย่องเชิดชูเกียรติ ท่านจรัล สายจันทร์ เป็นคนดีศรี สกสค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คนดี ที่ตะกอตอ ร่วมสานร่วมก่อเพื่อการศึกษาเด็กไทย ทุ่มเท สร้างสรรค์สร้างฝันด้วยใจ งานยิ่งใหญ่ ด้วยมือของครูสู้ งาน คนดี ที่ตะกอตอ ไม่หวั่นไม่ท้อแม้อาจมีแรงเสียดทาน เฝ้ารอตนเพราะคนและมุ่งครองงาน จิตเบิกบานเมื่อเห็นตึกพัฒนา ขอเชิดชู จารึกเป็นเกียรติศักดิ์ศรี คุณความดีดุจดังมณีมีค่า ขอเทิดไว้ ด้วยใจยืนหยัดศรัทธา อยุธยาแน่ใจ ชื่อคนดี